คนสองคน ดูแลสามชั้นลูกแล้วก็ให้ลูกมีหลานมีหลานมีเหลนนะลูกสองหลานสี่เหลนแปดคือโครงสร้างนี้ครับสิบสี่คนเพื่อจะรับวันละหมื่นห้าเดือนละสี่แสนห้านะเดี๋ยวไปดูว่ามาอย่างไงเนาะถ้าใครเก็ตแค่แค่นี้นะทำได้ไหมครับถ้าทำได้ก็เสร็จเลยโอเคไหมครับวันวันนี้นะครับเริ่มต้นที่ตัวเรานะครับอ่าดูตัวอีกทีนะซื้อ แปดขวดวางสามรหัสนะครับทำรหัสแรกก่อนวันที่ลงได้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทโอเคเนาะหลังจากนั้นไปชวนคนที่เชื่อมาสองคน นะครับชวนคนที่เชื่อมาสองคนโอเคไหมซ้ายหนึ่งขวาหนึ่งนะเราจะได้ค่าแนะนำคนแรกสามร้อยคนที่สองสามร้อยมีซ้ายแปดขวดมีขวาแปดขวดได้เป็นหนึ่งพันนะครับโอเคไหมครับคนที่มาลงกับเราได้ร้อยห้าสิบโอเคนะนี่ผมทวนอีกรอบนะครับโอเคเนาะหลังจากนั้นนะครับคนที่เราชวนนะครับเขาก็ต้องไปชวนมาอีกสองคนถูกไหมครับก็มีซ้ายเข้ามานะ สองบ้านขวาก็มาสองบ้านนะครับอ่ะก็มีคนเข้ามาสี่คนหนึ่งเป็นสองสองเป็นสี่อยู่ซ้ายสองบ้านอยู่ขวาสองบ้านนะบ้านละแปดขวดเราจะมียอดที่สิบหกขวดทางซ้ายสิบหกขวดทางขวา หนึ่งพันหกร้อย คะแนนครับวันนี้ตัวเราจะรับเท่าไหร่ครับแปดร้อยบาทโอเคไหมครับแปดร้อยบาทเนาะนะคนที่เพิ่งเข้ามาได้ร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบนะลูกเราได้พันหนึ่งนะครับ ตัวเราได้แปดร้อยโอเคเนาะนี่คือรายได้จะเป็นแบบนี้ครับนะ นี่สองชั้นแล้วนะลูกสองหลานสี่แล้วพอเหรียญแปดมาโอเคนะครับเหรียญแปดมานะเพราะอะไรครับหลานต้องไปชวนมาสองคนสองคนนะอ่าเหรียญแปดก็จะมาโอเคเนาะนะโอเคนะครับพอเหรียญแปดมาปุ๊บนะครับคนที่มาลงวันนี้ได้เท่าไหร่ครับร้อยห้าสิบถูกไหมครับ อ่าหลานเราไปชวนมาได้พันหนึ่งถูกไหมครับลูกเราได้แปดร้อยตัวเราได้เท่าไหร่ครับ ตัวเรามีซ้ายสามมีซ้ายหนึ่งบ้านสองบ้านสามบ้านสี่บ้านบ้านละแปดขวดสี่แปดสามสิบสองสามสิบสองขวดก็คือสามพันสองร้อยคะแนนสามพันสองร้อยคะแนนขวาซ้ายขวาโอเคไหมครับวันนี้เราได้หนึ่งพันหกร้อยบาทโอเคไหมครับไม่งงเนาะนี่คือผัง อยู่แค่ตรงนี้ถูกไหมครับผังจะหยุดแค่ตรงนี้คือผังเราเสร็จแล้วคำว่าผังเราเสร็จหมายถึงอะไรครับลูกสองหลานสี่เหรียญแปดโอเคไหมครับเข้าใจคำนี้เนาะวันวันนี้วันที่ผังเราเสร็จนะครับเราตรงนี้เนาะอันนี้วันที่ผังเราเสร็จก็คือลูกสอง หลานสี่เหรียญแปดเราเสร็จแล้วที่พันหกร้อยบาทโอเคเนาะนี่คือ <laughs> ที่ผมพูดทำอยู่ค้างอยู่ตั้งแต่เมื่อวานนะครับนะแต่ให้เราเห็นว่านี่คือผังเราเสร็จแล้วต่อไปนะครับลูกเราจะทำต่อถูกไหมครับลูกเราเนี่ย นะครับจะทำลูกสองหลานสี่เหรียญแปดนะครับโอเคเนาะ นะครับลูกสองหลานสี่เหรียญแปดถูกไหมครับพอเราทำลูกสองหลานสี่เหรียญแปดนะครับ นะ ทุกคนจะได้ตามชั้นถูกไหมฮะวันนี้ลูกเราจะได้เท่าไหร่ครับพันหกถูกไหมครับเมื่อกี้เราครบเราได้พันหกวันนี้นะ ลูกเราจะได้พันหกนะครับหลานเราจะได้แปดร้อยเหรียญเราจะได้หนึ่งพันเพราะเหรียญเราไปชวนชั้นนี้มาถูกไหมครับ อ่าคนที่เข้ามาใหม่ได้ร้อยห้าสิบนะตัวเราจะได้เป็นสามพันสองโอเคเนาะ ไม่งงนะครับ นะ เราจะ